15 กุมภาพันธ์ 2567 เวลาประมาณ 8 โมงกว่าครับ ได้เวลาปล่อยวัวลงทุ่งครับ ตอนนี้วัวมีอยู่ 34 ตัว หญ้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กลางคืนจะมีน้ำค้าง ทำให้หญ้าได้รับความชื้น แต่ตอนเช้าๆเนี่ยครับ หญ้าก็จะผลิใบอ่อนออกมาใบก็จะสด วัวก็จะกินดี แล้วก็จะมีเศษฟาง ที่เขาเก็บไม่หมดนะครับ ซึ่งเมื่อถูกน้ำค้าง มันก็จะนิ่ม มันก็จะมีกลิ่นหอม วัวก็ชอบกินครับ บางคนบอกว่า ถ้าปล่อยวัวให้กินตอนเช้า ตอนที่น้ำค้างยังไม่แห้ง มันจะเป็นพยาธิ เพราะว่าพยาธิเนี่ย จะขึ้นมาไข่ อยู่ตามน้ำค้างตามยอดหญ้า ซึ่งผมว่าอันนี้ ผิดครับผม เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องครับ มีส่วนอยู่บ้าง มีส่วนถูกอยู่บ้างก็คือ อาจจะมีไข่พยาธิ ติดอยู่ตาม ยอดหญ้าตามน้ำค้าง ครับ แต่ไม่ใช่เพราะว่าตัวไข่ ตัวพยาธิขึ้นมาไข่นะครับ เพราะว่า พยาธินั้นถ้าอยู่ภายนอกร่างกายสิ่งมีชีวิตมันจะตายครับ แต่ไข่มันสามารถอยู่ได้ ดังนั้น มันมีโอกาสที่ ไข่ของพยาธิเนี่ยครับจะอยู่ตามพื้นดิน แล้ว ลม หรือ สัตว์เดินไป เตะ ไข่พยาธิปลิวขึ้นมา ติดอยู่ตาม ยอดหญ้า ที่มีน้ำค้าง อันนี้มีโอกาสเป็นไปได้ครับ แต่ไม่ใช่ตัวพยาธิขึ้นมาไข่ ไม่ใช่อย่างแน่นอนครับ แต่ทางแก้ของเราก็คือก็ถ่ายพยาธิครับทำโปรแกรมถ่ายพยาธิ ทุกๆ 4 เดือนครับ หรือแล้วแต่ช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่ว่าอย่างน้อยปีละ 3 ครั้งครับ นี่คือสภาพหญ้าของ กลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี 2567 ซึ่งปีนี้ ฝน ทิ้งช่วงยาวนาน